ครับผมเจอกันอีกครั้งครับกับลองดูก็รู้เองครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนลูกปืนคาร์ด นะฮะ ครับเป็นลูกปืน2ตัวฮะ มี2ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถอดกันยังไง เรามาลงมือกันเลยนะครับเราก็มาดูกันนะครับ แล้วก็หาตัวสกัดนะฮะถ้าเราไม่มีแหวน บล็อกตัวใหญ่ ที่จะเอาออกได้นะก็ สกัดเหลี่ยมหน่อยฮะ ครับเพื่อคลายออกคลายแหวนออก คลายตัวนี้ฮะ ครับก็สกัดไปฮะ ครับค่อยๆเตาะๆไปครับ ถ้า เตาะไม่ออกไม่มี มือ ช่วยก็ใช้มือที่3ของเราแล้วฮะ ก็จะเหยียบไว้หน่อยหนึ่งแค่นั้นเองครับ ก็สกัดออก ครับผม ก็ไม่ยากมากมายฮะทำเองได้ ไม่ต้องไปพึ่งช่างเหมือนเดิมฮะ พอเราคลายออกได้หน่อยหนึ่งครับ เราก็กดลงไปฮะแล้วตอนนี้มือเราก็หมุนได้แล้ว ต้องกดไว้นะฮะค่อยๆดันออกนะครับเพราะมันสปริงนะครับถ้าปล่อยปึ้งมันเด้งออกเลยนะครับตัวนี้ต้องระวังนะครับเพื่อนๆครับ ค่อยๆยกออกมาทีละชิ้นนะ วางไว้ฮะ ให้เรียบร้อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหาไม่เจอทีหลัง อะไรส่วนมากชอบหายครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นเบ้าฮะเป็นเบ้าหมุนออกได้ หมุนแล้วก็ดึงขึ้นเลย นี่ผมก็พยายามหมุนอยู่แต่พอดี มือลื่นนะฮะติดจาระบีเยอะ เป็นเบ้า ครับผม ก็เลยต้องหาผ้าเช็ดใหม่ ไปหาผ้าเช็ดผ้าอะไรก่อน ครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาดึงออกนะฮะดึงปึ๊กขึ้นมาเหมือนกันครับ ช่วงตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ก็จะมี เหมือนเม็ดลูกปืนนะฮะแต่เป็นสลัก ผมก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน ในสลักนั่นก็จะมีแหวนข้างในอีกนะฮะ แหวนก็ใส่ตรงสลัก3ตัวฮะอยู่ตรงนี้ ดูดีๆฮะเก็บดีๆ แล้วเดี๋ยวเวลา เราจะใส่คืนเราจะหาไม่เจอชิ้นมันเล็กๆแล้วก็จะดึงออกมาอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัวสไลด์ฮะหมุนขึ้นหมุนลงได้ถ้าเกิดใส่แหวนเข้าไปแล้วนะฮะ ตัวอยู่ตรงรูมันเนี่ยครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาตอกออก ครับผมเพื่อนๆครับก็ไม่มีอะไรบ้าง ก็ เหมือนเดิมครับ เท่าที่เครื่องมือมี ก็ดูแล้วก็พิจารณาครับยังไงดีครับ ก็สกัดออกครับผม หาเหล็กแทงออก ครับผมก็ได้มาเป็นแกน รถจักรยานนะฮะ ค้อนก็ถอกออกไปฮะเพราะยังไงเราก็จะเปลี่ยนลูกปืนอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไร เราสกัดออกไปได้เลย ครับผม สกัดไปดูไปฮะมันออกมาบ้างไหมครับเราก็ดูมันออก พอออกมาแล้วก็ ครับเราไม่มีตัวรองเราก็เอียงๆหน่อยตอกปุ๊บเดี๋ยวก็ออกแล้วครับ ก็กลิ้งออกมาแล้ว เนี่ยตัวนี้เป็นลูกปืนเข็มนะฮะ ลูกปืนธรรมดายังอยู่ในนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็ มันมีแหวนด้านในนะกิ๊บล็อกด้านในมัน ตัวนี้ครับเราต้องคีบมันออกก่อน ครับ แล้วค่อยตอกลูกปืนอีกทีนะฮะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับเอาออกยากหน่อยก็ ใช้คีมหนีบเข้าไปแล้วก็บีบออกมาครับ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยฮะตอกลูกปืนอีกด้านเลย ก็ตอกไปฮะค่อยๆตอกครับไม่ต้องแรงมากตอกแล้วก็ดูครับ มันขยับบ้างไหม ครับผมเตาะเตาะเตาะไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับเรียบร้อยฮะออกมาแล้วลูกปืน นี่เราก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ทำความสะอาด ลงจาระบีครับผม ทาเข้าไป ทาเข้าไปแล้วเราก็เอาลูกปืน ใส่ไป นี่ฮะอันไหนพอทำได้ทำลองดูครับเพื่อนๆมีเครื่องมือเราซื้อมาทีเดียวนะฮะบางอย่างเราก็ใช้ได้นานเลย คู่กับรถเราแล้วได้นานเลยบ้านเราได้นานเลย ใช้ได้หลายอย่างนะ เรามีรถคันนี้เราก็ใช้อุปกรณ์อย่างนี้มีรถอีกคันนึงเราก็ยังต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยอยู่ดีเพราะฉะนั้นบางทีบางอย่างเราต้องซื้อมานะ ครับผมเราก็ตอกเลยครับ ตอกไปให้เสมอครับ ตอกไปดูไปครับเพื่อนๆ ตอกไปดูไปเช็คไปครับ ดูว่ามันโอเคไหมเสมอไหม ถ้ามันเสมอปากแล้ว มันจะมีร่องฮะร่องที่ใส่กิ๊บมันเหมือนเดิม เราก็ใส่กิ๊บไป ล็อกเหมือนเดิมครับ ถอดมาไงใส่อย่างนั้นแหละเพื่อนๆ ถอดปุ๊บเราก็จำมันแล้วก็ใส่อย่างนั้นแหละฮะ ถอดจำไม่ได้ก็ดู YouTube ครับเนี่ยช่องผมเนี่ยดูได้ ตัวนี้ถอดอย่างนี้เอาเปิดมันมาดูลองดูก็รู้เองครับ เปิดดูได้เราใส่เข้าไปจิ๊บก็ใส่เรียบร้อย ครับผม ให้มันเข้าในร่องมันนะมันมีร่องมัน ตรงก่อนลูกปืนด้านในฮะ มีร่องบ่ามันนะ ครับผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จาระบีครับอันนี้เป็นลูกปืนเข็ม ลูกปืนเข็มมีสองด้านนะเพื่อนๆต้องดูด้วยนะฮะ ส่วนมากไอ้ด้านที่มีตัวตอกได้คือมันจะเป็นตัวด้านหนังสือนะฮะ ครับเราจะต้องเอาด้านหนังสือไว้ด้านบนนะเพื่อตอกลงไปนะ ตัวลูกปืนที่ไม่มีด้านหนังสือก็คือเอาลงไป ด้านล่าง เข้าด้านในฮะ ทาจาระบีเรียบร้อย เนี่ยก็ลองอัดดูเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ลองเช็คดูตอนแรกผมก็ กลัวลูกปืนมันบี้เหมือนกัน ก็หายางมาลองตอกดู ก็เตาะเตาะเตาะทีละนิดนะฮะดูอาการ มันจะลงไม่ลงก็ดูมัน ผมคิดว่ามันลงนะ ผมก็เตาะเตาะเตาะไปเรื่อยๆ อันนี้เราพอเตาะไปเรื่อยๆเราคิดว่ามันลงเราก็ ไม่บุบไม่อะไรเราก็เอ๊ะ ไม่ต้องใช้รองแล้วมั้ง ใช้ธรรมดาตอกเลยก็ได้มั้งเราก็ลองตอกเลยครับ ผมว่าตอกได้ฮะมันมีความแข็งมันอยู่ แล้วก็มีตัวรองของมันอยู่แต่ต้องด้านหนังสือขึ้นนะครับเอาด้านหนังสือขึ้นนะเพื่อนๆลองสังเกตดู ครับ ตอกหน้าตอกหลังตอกข้างตอกอะไรตอกไปฮะค่อยๆตอกไป ให้มันลงฮะอย่าไปตอกทีเดียวนะเพื่อนๆเตาะไปเรื่อยๆเตาะไปเรื่อยๆ ครับผม ผมก็เตาะไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆหน้าหลังหน้าหลังซ้ายขวาซ้ายขวาเตาะไปเรื่อยๆครับ มันก็ลงลงแล้วก็มือลูบๆดูฮะ เสมอไหม เสมอแล้วก็เตาะไปเรื่อยๆฮะ เตาะมันดูเสมอฮะเพื่อนๆ แล้วผมก็มาเช็คดูมันก็ ไม่บี้ไม่อะไรนะ แสดงว่าของมันก็แข็งแรงมันทำมาให้เราทุบได้อยู่ ตอนแรกผมก็จะเอาไม้ลองแหละอันนี้คือว่า หาไม้ไม่เจอก็เล่นเลย เอาโดดๆเลย ลองดูครับเพื่อนมันก็ ลงได้นะลูกปืนก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรมากมาย ก็ยังหมุนยังอะไรปกติอยู่ ผมก็ตอกริมๆลงนะฮะเพื่อนๆดู ผมก็เช็คดูนะฮะมันก็ไม่บี้ไม่อะไรนะเพื่อนๆก็เราไม่ได้รีบตอกหนักเราค่อยๆตอกลงไปไง ครับ ลองดูนะเพื่อนๆลองทำดู ถ้าไหนเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยมันไม่ดีก็ ดัดแปลงได้ครับเพื่อนๆก็เอาไม้มาหนุนได้มาลองได้ หรือเอาจะมี ค้อนยางก็ค้อนยางมาก็ได้ตอกแล้วแต่เพื่อนๆนะที่มีอุปกรณ์กัน ลองดูครับ นะฮะ เรียบร้อยครับเพื่อนๆไม่มีอะไร นี่ครับ ดูความเรียบร้อยอาจจะระบีอะไรเรียบร้อยประกอบเข้าเหมือนเดิม ครับผมเนี่ยมันเป็นจะชามสไลด์ตัวนี้ สไลด์ขึ้นสไลด์ลงแรงเหวี่ยงของมัน เราใส่เม็ดเข้าไปนะฮะ3 เม็ด อาจจะระบีใหม่ล้างไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ใส่ปอก ลองแหวนครับ เตรียมใส่สปริงครับ ครับผม นี่ก็ขั้นตอน ใกล้เสร็จแล้วใกล้เรียบร้อยแล้วแทบไม่มีอะไรแล้ว ครับผม อันนี้เราก็ใส่ฝาชาม คาดมันฮะ ใส่คาดลงไปครับ ครับอย่าลืมครับเพื่อนๆเรามีมือที่3ครับ มาช่วยได้ครับถ้ากดไม่ลงนะฮะ เนี่ยครับมือ3กดไว้ครับแล้วก็แหวนมาหมุนๆให้มันกินบ่าก่อน ครับผม ครับไม่มีอะไรครับเพื่อนๆ ก็พอไหนทำได้เราก็ทำครับ แล้วเราก็สกัดเข้าไปเหมือนเดิมครับ ล็อกมัน ให้มันอยู่ ครับผมหมุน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 พอตึงมือก็สกัดครับตอนนี้เราก็ปล่อยได้ ครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดให้ด้วยครับกด Subscribe ด้วยนะกดติดตามกด Subscribe ทุกอย่างนะฮะ มีอะไรที่เราทำได้เราทำครับเพื่อนๆลองดูก็รู้เองครับ สไตล์นี้ ตอกสกัดไปครับ ช่วงนี้ไปไหนก็ไม่ได้ครับ ทำเองได้ทำครับ ไปข้างนอกก็คนเยอะเกินไปฮะไปรอร้านรออะไรก็คนเยอะ เราก็ทำเองได้อยู่บ้าน เราก็ทำครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เรามีคลิปอะไรเราก็พยายามจะทำเพื่อการเรียนรู้ ด้วยตัวเองนะฮะกันต่อไปเราจะได้รู้ว่าสิ่งอันไหนบางอย่างที่เราทำได้นะครับ เราก็จะได้ทำเอง ครับผม ลองดูครับ อัดเข้าไปเรื่อยๆครับ พอหนืดๆนะฮะ เราเหยียบเราจะรู้เลยว่าสปริงมันลงไปประมาณไหนฮะอัดไว้ ครับผม ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆโชคดีครับทุกคน สวัสดีครับ